สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะที่รักและก็ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนรวมทั้งติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้หวานมีนะคะใครคิดถึงคุณหวงจิงอวี่บ้างเอ่ยมาแล้วค่ะผลงานของพ่อประวานนะคะกำลังเริ่มต้นถ่ายทำซีรีส์แนวจีนปัจจุบันค่ะเป็นแนวแบบลึกลับโรแมนติกนะคะ Love Song in Winter ค่ะก็นางเอกก็ได้น้องซุนเฉียนนะคะน่ารักมากๆเลยน้องเขามีลักยิ้มด้วยนะคะก็มีดาราหญิงอยู่ไม่กี่ท่านในวงการบันเทิงจีนที่มีลักยิ้มสวยๆนะคะแล้วก็น้องเอ่อซุนเฉียนนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเปิดกล้องถ่ายทำแล้วนะคะก็เราจะได้เห็นถึงบทบาทนะคะที่เหมาะกับเขามากๆเลยค่ะเป็นแนวไขคดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นแนวที่เอ่อต้องเอ่อคลายปมความลับของเรื่องออกมาให้ได้ค่ะตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆที่ท่านใดติดตามข่าวข่าวของคุณจอห์นนี่หวงอยู่นะคะหวงจิงวี่จะได้ยินข่าวข่าวในแง่ลบบางอย่างนะคะแต่ณจุดนั้นก็คือมันก็เป็นเรื่องเก่าๆนะเพื่อนๆก็คืออดีตนะคะคือเคยเหมือนกับว่าเคยมีภรรยามาก่อนแล้วทีเนี้ยภรรยาคนนั้นนะคะอยู่ๆก็มาสร้างข่าวข่าวขึ้นมาแบบว่าอยากเหมือนจะแบบให้ตัวเองมีข่าวอะ <laughs> บอกไม่ถูกบางกระแสนะคะก็บอกว่าเธอนั้นจะเหมือนกับเข้ามาในวงการบันเทิงด้วยนะคะก็เลยพยายามจะมีกระแสโดยที่ก็มาโหนนะคะคุณหวงจิงวี่นั่นเองแต่ณจุดนี้หวานไม่การันตีใดๆนะคะเพราะมันยังเป็นข่าวลืออยู่ทั้งนั้นเลยค่ะแต่ว่าถามว่ามีผลกระทบนะคะให้คุณหวงจิงวี่มีความรำคาญใจไหมหวานว่ามีค่ะเพราะว่าคือเวลาที่เธอขยับแต่ละทีทุกคนนะคะชาวเน็ตจีนก็จะมักจะโยงมาที่จอนนี่ด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันค่ะทำงานแล้วกันนะทำงานอย่าไปคิดอะไรมากนะคะเป็นกำลังใจให้ให้ผู้แล้วกันค่ะเท่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณจอนนี่หวงนะคะ Love Song in the Winter นะคะเจ้าภาพก็คือไอฉีอี้นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะน่าจะเป็นปีหน้าละค่ะเร็วสุดก็น่าจะปีหน้านะคะ รอชมกันได้ที่ไอฉีอี้นะคะหลังจากที่โปรเจกต์นี้เปิดตัวนะคะแล้วตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วก็ได้รับความสนใจนะคะจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตจีนค่ะฝ่ายผลิตนะคะของซีรีส์เรื่องนี้ก็ plan นะคะวางแผนไว้ว่าจะมีทั้งหมด สามสิบหก ตอนนะคะเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะพระเอกนางเอกของพวกเราเนี่ยจะมีความรักแบบเปิดเปิดปิดปิดนะคะก็หมายความว่าเออรักกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็รักกันแล้วคือมันความความรักอ่ะมันจะไม่ชัดเจนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเลยกลางเรื่องไปแล้วแล้วค่ะพระเอกกับนางเอกถึงจะแบบเออรู้ใจตัวเองแบบพูดออกมาจนทั้งคู่นั้นรับรู้ถึงความรักที่แต่ละคนมีให้กันนะคะซึ่งเรื่องราวก็พระเอกจะเป็นนักสืบนะคะชื่อว่า เจียงเฉิงอี้นะคะ ส่วนฝ่ายหญิงนะคะนางเอกจะเป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ ชื่อว่าลู่เหยียนนะคะ ซึ่งก็ทั้งคู่นี้เคยรู้จักกันแบบในตอนที่เป็นวัยรุ่น จากนั้นก็ถูกนะคะ ใช้คำว่าถูก ถูกแยกจากกันเป็นเวลา แปด ปีเนื่องจากความเข้าใจผิดนะคะ จากนั้นก็กลับมานะคะ พบกับรักเก่าของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เรื่องราวในอดีตหวานๆมันก็กลับมานะคะ เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็จุดสนใจก็อยู่ที่ความรักรวมทั้งปมของเรื่องด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างที่ทำให้โครงเรื่องเนี้ยมันเดินไปอย่างน่าตื่นเต้นทีเดียวนะคะ แหม ถ้ามีเวลาเนาะก็อยากจะเล่านวนิยายต้นฉบับให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พออ่านไปแล้วก็ติดอ่ะติดเพราะว่าความความน่าหยุมหัวของแต่ละคนในในแต่ละช่วงชีวิตของพวกเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามันมีองค์ประกอบในชีวิตนะคะที่เป็นปัจจัยอะที่ทำให้แต่ละคนน่ะต้องแยกย้ายกันไปนะคะ ซึ่งเราเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาอะไรได้ให้กับพวกเขาเลยนะคะ แต่ถามว่ามีตัวละครที่น่าหยุมหัวเยอะไหมนะคะ ที่เป็นสิ่งแวดล้อมของพระเอกนางเอกก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นนวนิยายต้นฉบับที่สนุกมากอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่สนุกแบบหัวเราะกักกากนะ เป็นแบบสนุกแบบว่าอ่านแล้วมันวางไม่ได้นะคะสำหรับเรื่องนี้สำหรับรายชื่อนักแสดงนะคะของเรื่องนี้ที่ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ก็พระเอกแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าก็เปิดกล้องแล้วค่ะสำหรับคุณหวงจิงอี้นะคะ รับบทเป็นพระเอกซึ่งก็เหมาะนะคะกับตัวละครเจียงเฉิงอี้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่หล่อเหลานะคะ หุ่นที่สูงเพรียวนะคะ คุณหวงจิงอี้นี่ก็เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ที่หล่อแบบแบบสามมิติอ่ะ ทรี ดี นะคะ <laughs> หล่อทุกมุมนะคะ ส่วนทักษะการแสดงนั้นนะคะ ถ้าเป็นในแง่ของการไขคดีนักสืบอะไรแบบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทักษะการแสดงของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มแกร่งอีกคนหนึ่งนะคะ บทที่ได้รับมักจะต้องโชว์กล้ามด้วยนะคะ ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยก็เป็นมาหมดแล้วสำหรับคุณหวงจิงอี้นะคะ คราวนี้มาเป็นนักสืบค่ะ ก็ด้วยสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็หุ่นนะคะ ที่แข็งแกร่งของเขารับรองได้ว่าก็ได้รับความรักนะคะ แล้วก็การยอมรับจากพวกเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ทุ่มเทมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะได้ดูไหมคะใน Operation Red Sea นะคะ ตอนนั้นเป็นมือปืนนะคะ กู่ซุนกู่ฉุนนะคะ ก็เล่นดีมากๆ เป็นนักดับเพลิงนะคะ หลินลู่เซียว ก็เล่นดีมากๆค่ะ ตีบทแตกกระจุยไปเลยนะคะ นอกจากจะได้เห็นการทำงานนะคะ ของของนักดับเพลิงแล้วยังได้เห็นกล้ามแน่นๆนะคะ ของพระเอกในเรื่องอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะคะสำหรับพระเอกนะคะ หวงจิงอี้ในเรื่องนี้นะคะ มาดูที่น้องนางเอกกันบ้างนะคะ น่ารักเจียวค่ะ น้องซุนเฉียนนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เห็นเธอเท่าไหร่นะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะ ผลงานก็รอออกอากาศอยู่นะคะ เธอนั้นมีใบหน้าที่หวานมากๆเลย แล้วก็เป็นใบหน้า ค่อนข้างจะกลมนะแต่เห็นแล้วก็มีความสดชื่นสดใสนะคะมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงค่ะแล้วก็เป็นนางเอกอีกท่านหนึ่งที่มีรูปร่างที่สูงมากๆเช่นเดียวกันนะคะมองไปที่น้องแล้วเนี่ยเหมือนให้ความรู้สึกว่าสดใสแล้วก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญนะคะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีแววของความกล้าหาญอยู่ในแววตาของเธอค่ะดังนั้นแล้วนะคะทักษะในการควบคุมบทบาทจากที่พวกเราได้เคยดูน้องเขาแสดงมานะคะซึ่งโดยปกติแล้วก็ยังเป็นแนวไอดอลอยู่นะคะก็ถือว่ามีการควบคุมบทบาทของตัวเองได้อย่างดีทีเดียวนะคะณจุดนี้เราก็ต้องมารอดูนะคะในบทบาทของวิสัญญีแพทย์ในเรื่อง Song นะคะ Love Song in Winter เนี่ยแหละค่ะในเรื่องนี้นะคะเธอนั้นก็จะเล่นเป็นสายแพทย์นะคะเป็นเรื่องแรกค่ะวิสัญญีแพทย์ด้วยนะคะวิสัญญีก็คือเหมือนกับแพทย์ที่แบบให้ให้ยานะคะเอาง่ายๆเพื่อนๆนึกถึงการให้ยาสลบนะคะก่อนที่ ก่อนที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องได้รับการผ่าตัดอะไรแบบนี้ค่ะก็ใช้คำว่าวิสัญญีนะคะจากนี้นะคะในเรื่องเนี่ยจะได้เห็นนะคะน้องเขาที่ทำงานหนักค่ะในบทบาทที่เป็นแพทย์ที่ทำงานหนักนะคะแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องในอาชีพได้อย่างดีเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีส่วนนะคะในการช่วยไขคดีด้วยนะคะซึ่งหวานว่าก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะว่าบทเนี่ยโตขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็จะแสดงนะคะตั้งแต่ในช่วงแบบวัยรุ่นเนี่ยตอนแบบเรียนมหาลัยแล้วก็จบเริ่มทำงานจนกระทั่งแบบทำงานมาแล้วระยะหนึ่งนะคะแปดปีถัดมาถึงได้มากลับมาเจอพระเอกอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนานะคะวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิของตัวละครนะคะที่เป็นนางเอกในเรื่องนี้นะคะดังนั้นแล้วโอ้โหน่าดูมากๆเลยค่ะเพราะแคสนักแสดงออกมานะคะก็เหมือนกับเดินออกมาจากในนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะเรามาดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าฝ่ายผลิตนะคะใครเป็นหัวหน้าทีมนะคะหัวหน้าทีมก็คือคุณอี้จงจงค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะก็คุณอี้จงจงมักจะมีชื่อเสียงในในเรื่องของการกำกับแบบแนวจีนปัจจุบันนะเพื่อนๆอย่างเรื่อง Come on Today นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนก็ติดกันเยอะมากมายเช่นเดียวกันนะคะก็ดังนั้นแล้วเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่คาดหวังนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทาง ไอชีอี แหละก็คิดว่าจะเป็นแนวของความโรแมนติกลึกลับนะคะแล้วก็ซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็คลายปมได้ดีนะคะเรื่องนี้จบดีแฮปปี้มากๆสำหรับนวนิยายต้นฉบับนะคะก็ก็หวังว่ามันก็จะจบดีในเวอร์ชันซีรีส์นะคะจริงๆแล้วนะอย่างในนิยายต้นฉบับถ้าเขาจบดีอยู่แล้วมันก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาเปลี่ยนในเวอร์ชันซีรีส์นะคะแต่ว่าเราเห็นมาหลายเรื่องเนาะขอพูดถึงเรื่องหนึ่งนะคะ พูดถึงเรื่องที่คุณเสี่ยวจ้านแสดงอะรำนำกระดูกหยกนะคะ จูเหยียนเรื่องนั้นน่ะ จริงๆแล้วนวนิยายจบดีมากๆนะคะ จบดี happy มากค่ะ พระเอกกับนางเอกนะคะ มีเวลาที่แบบอยู่ด้วยกันของคู่กันเลยนะคะ จบแบบของคู่กัน ถึงแม้ว่าจะรู้ว่านางเอกนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ แต่ถือว่าจบดี happy มากนะคะ ส่วนในเวอร์ชันละครเพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ เขาทำอะไรกับเสี่ยวจ้านของแอดวานนะคะ โอ๊ยตายแล้ว ไปเรื่องอื่นอีกแล้วค่ะ กลับมานะคะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะของคุณหวงจิงอี้แล้วก็น้องซุนเฉียนนะคะ พวกเรารอชมกันได้เลยค่ะ ก็สมกับการรอคอยนะคะ เมื่อได้ยินนะคะ ได้รู้ว่าใครเป็นพระเอกนางเอกแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างนะคะ ผ่านไปด้วยดี แล้วก็ขอให้ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ รีบถ่ายทำแล้วก็รีบ on air นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ใครชอบคุณหวงจิงอี้แล้วก็ใครชอบน้องซุนเฉียนอยู่บ้างก็อย่าลืมนะคะ ชอบเรื่องไหนมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดหวานด้วย หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ